เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โดน ปลานิลนะท่านผู้ชม โดนไหม น่าจะโดนแล้วท่านผู้ชมปลานิล ช่อนตัวเดิมท่านผู้ชม นี่ โดนไหมวันนี้ น่าจะไม่เหลือแล้วท่านผู้ชมตัวนี้ ไปซ่อนขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเต็มเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาออกหมายยีงปลา กับหน้าไม้ตัวจิ๋วของเรา แล้วก็วันนี้ผมจะมีโอกาสมาเทสลูกดอกจัดทรงให้ดู เนี่ย ผมได้มาสองดอกของที่พี่ยา ลูกดอกของพี่ยา อยู่ที่ในกลุ่มหน้าไม้ฝรั่งใครสนใจก็ทักหาพี่เขาได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซตรงนี้ให้ดู เฟซของพี่เขา หรือว่าลูกดอกทุกชนิดของหน้าไม้ฝรั่ง ทักหาพี่เขาได้เลย ลูกดอกผมบอกว่าคนแม่นเลย มันจะเป็นลูกดอก เงี่ยงพับ จัดทรงนิ่งมากคุณผู้ชม ผมเทสบนบกแล้ววันนี้จะมายิงลงน้ำ จะมาเทสกับ หมายให้ดู เนี่ยลูกดอก เดี๋ยวเทสลูกดอกให้ดูคุณผู้ชม มันจะเป็นลักษณะนี้ลูกดอกเนี่ย แล้วผมแล้วผมก็จะใช้กับกระบอก พี อี เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายละเอียดให้ดูเกี่ยวกับ ระหว่างรอกสปินแล้วก็รอกกระปุก ที่ใช้ยีงปลาแล้วก็ กระบอก พี อี ข้อดีข้อเสียมันมียังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ส่วนหน้าไม้ที่เราจะใช้ก็คือ เจ้าหน้าไม้ พี หนึ่ง คนนี้ เนี่ย ผมติดเลดดอท เพื่ออาศัยเล็งง่าย เวลาจุดแดงขึ้น เป้าหมายแล้วก็กดเลย ข้อดีข้อของมันก็คือ มันจะเป็นตัวเล็กเบา แล้วก็มีระบบเสียไกลแบบเป็นเขี้ยวตัวเนี้ย พี หนึ่ง เป็นหน้าไม้ที่คนนิยมเล่นกัน มากๆ นี่เลยท่านผู้ชมร้าน ทักตามนี้เลยเลย ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไร มีสปอนเซอร์เข้าอะไร แต่ผมแนะนำให้ติดต่อหาร้าน นาเขาได้เลย signalsport เป็นร้านที่จำหน่ายหน้าไม้ตัวนี้ อุปกรณ์อะไรก็เขาก็มีขาย ที่ผมชอบตัวนี้ก็คือมันเล็ก พกซ่อนง่าย จับไปไหนมาไหนง่าย แล้วก็อีกอย่างมันก็แรงด้วยคุณผู้ชม ถ้าโดนตัวนี่มีให้รู้เลย ตัวใหม่นะเขามีลิ่มอัพแล้วนะ ตัวนี้มันจะเป็นลิ่มเดิม แปดสิบ ปอนด์ ส่วนลิ่มอัพจะเป็น เก้าสิบห้า เพิ่มอีก สิบห้า ปอนด์ เดี๋ยวเป็นไงผมกำลังสั่งมา ลิ่ม เดี๋ยวถึงผมรีวิวให้ดู ขึ้นสายก็ง่ายนะคุณผู้ชม เนี่ย แต่ว่าอย่าลืมใช้แว็กหล่อลื่นด้วย ใช้ไปนานๆ มันจะเกิดการสึกหรอถ้าไม่ใช้แว็กหล่อลื่นสาย ขึ้นสายก็เหมือนผมเคยรีวิวให้ดูช่องแล้ว วันนี้เลือกหมายธรรมชาติท่านผู้ชม หมายที่บ่อ ขึ้นต้นพุทรา ซุ่มดูปลาที่ตรงนู้น ว่าจะมีตัวให้ยิงไหมวันนี้ เนี่ย วิธีขึ้น ผมจะใช้เข่าขึ้นช่วย เนี่ย คือว่าตัวนี้ผมจะถอดแอนตี้ไดไฟตัว คือผมใช้ลูกดอกตัวนี้ มันจะเป็นลูกดอก ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า แล้วมันจะลดแอนตี้ไดไฟไม่ได้ ผมก็เลยถอดออก เนี่ย มันก็จะเป็นตัวดัน เข้าไปได้เลย การใส่ลูกดอกก็ไม่ยากนะท่านผู้ชม เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาสายกลับมา เนี่ย เดี๋ยวนาเขาก็จะหมายตรงมาร์กไว้ให้ดู สายต้องเอาไว้ตรงข้างเอาไว้ข้างไหนก็ได้ เก็บขึ้นตรงข้าง เนี่ย มันจะเป็นมาร์ก เอาตัวนี้ขึ้นบน นาเขาบอกมาอย่างนี้ แล้วก็เก็บสาย เนี่ย คือดันไปให้สุดลูกดอก ดันไปให้ตรงเขี้ยวสายของมัน อันนี้ก็ผมยิงแล้วไอ้ซ่อนนะท่านผู้ชม ไอ้ซ่อนกำลังจะขึ้นมาเดี๋ยวดู อยู่ใต้น้ำ ลึกๆ เนี่ย ดูไหม โอ้มันอยู่ใต้น้ำลึกมากนะท่านผู้ชม พลาดเสยไอ้ซ่อน ผมใจร้อนเกินไป อยู่ใต้น้ำลึกมาก กดไม่โดนเลย ขึ้นสายไม่ทันเสร็จไอช่อนลอยว่ายทวนมาท่านผู้ชม อยู่ใต้น้ำลึกมาก มันเป็นมันไม่มีไซส์ ผมก็เลยกด <laughs> ลองเสี่ยงวัดดวงดูไม่โดนเฉย เดี๋ยวเป็นไงไปลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะว่าจะมีตัวให้ยิงไหมวันนี้ ปลานิลนะท่านผู้ชม โดนไหม น่าจะโดนแล้วนะซุมปลานิล เอาสายไปแล้ว โอ้ยน่าจะคล่อง เดี๋ยวเราจะดึงสู้ดู หลุดแล้วหรือเปล่านะซุม ไม่ยังอยู่ยังไม่หลุด ใส่เจียวนะซุม ตัวแรกเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจอบดูไอช่อนต่อ ถ้าเราขึ้นมีตัวขึ้นมาให้ยิงไม่น่าพลาดนะ หน้าไม้จิ๋วของเรา กับลูกดอกจัดทรง นี่ ฮาลุ นี่ลูกดอก ลูกดอกของ ฮิยา จัดทรง เดี๋ยวขอเก็บปลาไว้ก่อนนะทุกชมแล้วก็จอบไปช่อนต่อ เก็บได้หนึ่งแต้มแล้วนะทุกชม เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวต่อไป อากาศวันนี้มันก็ ฟ้ามืดบ้างแล้วก็แดดบ้าง ทำให้ปลาไม่ห้าวท่านผู้ชมกว่าจะได้ยิงตัว นานมากเลย นั่งเป็น ยี่สิบสามสิบ นาทีกว่าจะได้ยิงตัวหนึ่ง เดี๋ยวได้นั่งแล้วก็รอไปเลย เดี๋ยวเราลุ้นตัวต่อไปกันครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โดน ตัวที่สองโดนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเก็บสายเข้ามาช้าๆ ใส่พอดีสวยเลย ลูกดอกของพี่เขาดีมาก แบบว่าถ้ามีตัวขึ้นมาให้กดแล้วก็แบบว่าไม่พลาดสักตัวเลยเลย เนี่ยกลางตัวเลย สวยฮะทุกผู้ชม ใสสวย ลูกดอกแบบว่าฮะลุฮะลวงเลย ใส่ปุ่น ใช้ปุ่น เนี่ยกลางตัวเลย ถ้าปลาใหญ่มันก็มีโอกาสจะหลุดนะ ยากมากนะทุกผู้ชม ลูกดอกตัวเนี้ย เหมือนผม รีวิวให้ดู เพราะว่าเขาจะเป็นลูกดอกเงี้ยงครับเนี่ย เดี๋ยวเป็นไงเก็บปลาไว้ก่อนนะทุกผู้ชม เจอแต่ปลานิลไอช่อนยังไม่โผล่หัวขึ้นมายิงสักตัวเลย ไอช่อนตัวเดิมมันผู้ชม โดนไหมวันนี้ น่าจะไม่เหลือแล้วท่านผู้ชมตัวนี้ ไอช่อนขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเต็มแรก กดเข้าไปก็คือโดนเลย เอ้าหลุดหรือเปล่าอ่ะ เอ้า หลุดแล้วหรือเปล่า เอ้า หลุดเสย โอ้ยโดนตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวดู เอ้าหลุดได้ไงอ่ะ มัน จริงไอ้ซ่อนพลาดเฉย โอ้ยมันเป็นปลาไม่มีไซส์มันผู้ชมไอ้ซ่อนตัวนั้น เท่านิ้วโป้งนี่แหละ มันดึงสายไปแล้ว แต่ว่าไปหลุดไปเกี่ยว กิ่งไม้หลุด เสียดายเสียดาย พลาดไปแล้วยิงสองนัดแล้วนัดแรก ยิงไม่โดนนัดที่สองหลุด ไอซอน เดี๋ยวต้องติดตามด้วยกันอีกครับทุกผู้ชม บางทีได้กดอีก มีหลุดบ้างได้บ้างนะผู้ชม เดี๋ยวติดตามด้วยกันอีกสักพัก ถ้าไม่มีตัวแล้วก็กลับ เดี๋ยวมันก็เริ่มบ่ายแล้วท่านผู้ชมปลาคงไม่ขึ้นมาให้ยิงแล้ว ข้าวก็เริ่มหิวแล้ววันนี้ ก็ จะพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ การยีงปลายิงหนูยิงนก ผมจะทำคลิปให้ลงให้ดูเรื่อยๆ แต่ว่าคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ได้สองแต้มวันเนี้ย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ